วันนี้เรามากับ Topping D70 Pro นะครับ แล้วก็ Topping A70 Pro ทั้ง 2 ตัวเนี่ยเป็น DAC และ Amp นะครับ แยกกัน ผมจะมารีวิวรวมๆให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ตัว DAC และ Amp ทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะมีหน้าจอการแสดงผลที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ ตรงนี้ผมชอบมากๆ เดี๋ยวค่อยเข้าไปชมกันว่าจะเป็นยังไง เริ่มจากจุดเด่นของเขากันก่อนนะครับ ตัว D70 Pro Sabre ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องแปลงสัญญาณ DAC นะฮะ เป็นรูปแบบ DAC ตั้งโต๊ะระดับ Hi-Fi ที่พิเศษมากๆครับทุกคน ตัวชิปของเขาเป็น USB XMOS XU316 คุณภาพดีนะครับ ประมวลผลได้เยี่ยมมากๆ บวกกับชิป DAC ของเขาตัวนี้เป็นรุ่นเรือธงนะครับ 32 บิต ES 9039S Pro นะครับ ต่อมาคือส่วนของค่าความผิดเพี้ยนของเขานะครับ อยู่ที่ 0.00006% เท่านั้น ความผิดเพี้ยนของสัญญาณน้อยมากๆครับทุกคน ทำให้ได้เสียงที่สมจริงมากๆ ที่สำคัญเขารองรับการใช้งานบลูทูธด้วยนะครับสำหรับตัว DAC นะฮะไม่ธรรมดาเลยผมลองแล้วคือสะดวกมากๆ User Interface แบบ Aurora หน้าจอสีเต็มรูปแบบและปุ่มสัมผัส 3 ปุ่มนะครับ สามารถโชว์ VU meter ได้ด้วยครับ ตรงนี้ที่เจ๋งเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ และสุดท้ายตัวนี้จะรองรับระบบการใช้งานไม่ว่าจะเป็น Windows 10 Windows 11 Mac Linux iOS Android คือได้หมดเลยครับ ต่อมาคือส่วนของ A70 กันบ้างนะครับ ตัวแอมเป็นยังไงบ้างครับ ตัวนี้คือ Headphone Amplifier แล้วก็ Preamp ตั้งโต๊ะกำลังขับสูงครับทุกคนเอาจริงๆ หน้าตาและจุดเด่นเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับตัว D70 นะครับ เพราะว่าหน้าตาและการใช้งานของเขาต่างกันแค่เป็นรูปแบบของ DAC และก็ Amp นะครับ ต้องเอามาประกอบแล้วก็ใช้งานร่วมกันถึงจะสามารถใช้งานได้นะฮะ สีที่วางขายในท้องตลาดทั้ง 2 ตัวเลยเนี่ยนะครับก็จะมี 2 สีด้วยกันคือสีดำและสีเงินนะฮะ พร้อมการรับประกัน 1 ปีเต็มนะครับ และนี่คือส่วนของข้อมูลรายละเอียดสเปคนะครับ ค่อนข้างยาวแต่ก็ฟังกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะฮะ เรามาดูในส่วนของข้อมูลตัว DAC กันก่อนนะครับ ข้อมูลตัวนี้เนี่ยค่าความผิดเพี้ยนอยู่ที่ 0.00006% ครับ Max SNR ตัวนี้อยู่ที่ 133 เดซิเบล Max Dynamic Range อยู่ที่ 133 เดซิเบลเช่นเดียวกันนะครับ พร้อม Frequency Response ตัวนี้อยู่ที่ 20 Hz ถึง 40,000 Hz ครับ สุดท้ายค่าความต้านทาน output ของเขาตัวนี้อยู่ที่ 100 โอห์มนะครับ ใครจะใช้หูฟังก็เลือกกันดีๆ แล้วก็ตัวลำโพงนะฮะ ต่อมาคือส่วนของ A70 นะครับ ผมค่าความผิดเพี้ยนตัวนี้อยู่ที่ 0.0005% นะครับ Max SNR ตัวนี้อยู่ที่ 147 เดซิเบลครับทุกคน Max Dynamic Range ตัวนี้อยู่ที่ 147 เดซิเบลเช่นเดียวกันครับ Frequency Response ตัวนี้อยู่ที่ 20 Hz ถึง 40,000 Hz นะครับ ขับเสียงได้ดีอย่างแน่นอน และ gain เดซิเบลของเขาตัวนี้อยู่ที่ 6 เดซิเบลในส่วนของ Low Gain นะครับ แล้วก็สูงสุด High Gain อยู่ที่ 19.8 เดซิเบลนะครับ ในส่วนของ Output Level ของเขาตัวนี้ต่ำสุดอยู่ที่ 16 โอห์มนะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 600 โอห์มด้วยกันนะฮะ ในส่วนของตัวกล่องนะครับ ตัวนี้ทำกล่องมาพรีเมียมมากๆนะครับ ดูดีเหมือนกล่องสมบัติยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ สิ่งที่เขามีมาให้ในส่วนของ D70 Pro เนี่ยมีอะไรมาให้บ้างครับ อย่างแรกก็คือตัว D70 นะครับ มีมาให้รีโมทคอนโทรลสาย USB สายไฟ AC แล้วก็ใบประกันครับ ในส่วนของ A70 ก็จะมีตัว A70 มาให้ครับ รีโมทควบคุมสายไฟ AC อะแดปเตอร์แปลงสัญญาณ 6.35 ตัวนี้มีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายคือส่วนของใบประกันนะครับ ดีไซน์การออกแบบของอุปกรณ์ทั้ง 2 ตัวเนี่ยออกแบบคล้ายๆกันนะครับ ขนาดของตัวอุปกรณ์ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยครับ ไม่ใหญ่มากจนเกินไป ขนาดกำลังพอเหมาะครับทุกคน วางกับโต๊ะคอมหรือว่าชั้นวางได้แบบพอดิบพอดีไม่เกะกะนะฮะ ออกแบบมาได้พิถีพิถันมากๆนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของหน้าจอแสดงผลและ knob นะครับทำให้รู้สึกถึงความหรูหรา high-end ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ ที่สำคัญมันดูทันสมัยแล้วก็คลาสสิกมากๆนะครับ โดยหน้าตาโดยรวมของ D70 และ A70 เนี่ย คือถ้าให้ผมพูดตามตรงเนี่ย ถ้าเอามาประกอบกันผมว่านี่เป็น setup ระดับท็อปของจริงที่ทุกคนควรใช้งานนะฮะ ตัว DAC และแอมทั้ง 2 ตัวเนี่ยเหมาะกับใครครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงและอยากฟังเพลงแบบมีคุณภาพระดับ high-end ครับ ที่มากกว่าการฟังเพลงทั่วไปในท้องตลาดที่เขาฟังกันนะครับ เพราะตัว D70 Pro และ A70 Pro ตัวนี้จะเปลี่ยนประสบการณ์ฟังเพลงของคุณให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนอันนี้ผมรับประกันได้เลยนะครับ ด้วยการรองรับไฟล์ระดับ Dual Hi-Res ครับทุกคนและแปลงสัญญาณเสียงออกมาได้น่าฟังมากๆ และการฟังของคุณเนี่ยจะถูกต้องไม่ผิดเพี้ยนนะฮะ ไฟสัญญาณตัวอุปกรณ์ทั้ง 2 ตัวจะมีไฟ status บอกในส่วนของหน้าจอแสดงผลแบบชัดเจนมากๆนะครับ ในส่วนของพอร์ตการใช้งานตัวนี้ส่วนของ D70 Pro กันก่อนนะครับ แยกย่อย 2 ส่วนนะครับ คือ Input และ Output ครับ ส่วนของ Input คือ USB Optical Coaxial Bluetooth 5.1 และสุดท้ายคือ AES นะครับ ส่วนของ Output คือส่วนของ RCA นะครับ แล้วก็ส่วนของ XLR Balance นะฮะ ต่อมาคือส่วนของ A70 Pro กันบ้างนะครับทุกคนในส่วนของ Input กันก่อนนะครับ ส่วนของ Input ตัวนี้จะมี 4 pin XLR มาให้ครับ TRS 6.35 มิลลิเมตร พอร์ต Balance 4.4 มิลลิเมตร ปุ่มสำหรับ Control Volume ครับ และในส่วนของด้านหลังนะครับ มีพอร์ตอะไรบ้างครับ EXT นะครับ สายเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมอย่างเช่น EXT 90 เป็นต้นนะครับ XLR Input LR RCA Input LR RCA Output LR XLR Output LR ครับ In และ Output Trigger 12 โวลต์นะครับ ซึ่งรองรับการเปิดและปิดโดยอุปกรณ์อื่นพร้อมกันนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ใครสนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะฮะ ส่วนของสวิตช์ GND หรือ Ground Loop Noise นะครับใช้ตัดสัญญาณ noise นะครับหรือตัดสัญญาณรบกวนนั่นเอง และสุดท้ายคือ AC เสียบสายไฟนะครับ ปุ่มการใช้งานหลักๆของทั้ง 2 ตัวเนี่ยนะครับจะเป็นปุ่มการใช้งานแบบ Touch Screen นะครับและปุ่ม Volume ในการควบคุม ปุ่ม Volume เนี่ยจะปรับความดังของเสียงได้นะครับและควบคุมในส่วนของ Output ได้โดยกดลงไป 1 ครั้งนะครับจะเป็นแบบ SE หรือ Balance ก็สามารถใช้งานได้หมดเลย หรือจะใช้งานทั้งคู่ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูsetup หลักกันก่อนนะครับในส่วนของหน้าจอตัว D70 Pro นะครับส่วนของการ setup นะครับเป็นโหมดการตั้งค่าทั้งหมดของตัวอุปกรณ์ครับในส่วนของ Display คือส่วนของการตั้งค่าหน้าการแสดงผลทั้งหมดนะฮะ Input Select คือการเลือก Input การใช้งาน Output คือการเลือก Output สำหรับการขับเสียง On Off Trigger นะครับคือการเลือกโหมดการเปิดปิดได้ครับ ทุกคนมีให้เลือกหลายแบบมากๆ ก็ลองเลือกกันดู PCM Filter คือการเลือกฟิลเตอร์เสียงนะครับ เลือกได้สูงสุดอยู่ที่ 7 แบบด้วยกันถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ Advanced นะครับคือการปรับตั้งค่าปุ่มตัวอุปกรณ์ทั้งหมดครับ Language คือการปรับปุ่มตัวภาษาฮะ Factory Reset นะครับคือการ Reset ตั้งค่ากลับสู่ค่าโรงงานนะครับและสุดท้ายคือ Return คือโหมดการกลับสู่หน้าหลัก โหมดนี้อยู่ท้ายสุดของหน้าการตั้งค่าทุกหน้านะครับ เลือกเพื่อกลับสู่หน้าเมนูหลักได้โดยการกดปุ่มนี้นะฮะ ต่อมาคือส่วนของ Input Select นะครับ เป็นส่วนของการเลือกใช้งาน Input ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกแบบไหนก็ตาม มันจะสามารถเลือกการเชื่อมต่อได้ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดกดเปลี่ยนไปสมมุติเชื่อมต่อรูปแบบบลูทูธอยู่กดไปปุ๊บ เสียงก็จะหายไปทันทีนะครับ ฉะนั้นเลือก Input Select ตัวนี้ให้ดีกันด้วยนะฮะ สุดท้ายคือส่วนของมอนิเตอร์นะครับ เป็นส่วนที่พิเศษมากๆ เพราะสามารถเลือกการดูหน้าแสดงผลได้นะครับ จากส่วนนี้ที่พิเศษสุดๆเลยที่ผมชอบมากๆเลยคือส่วนของ VU meter นะครับที่มีมาให้ด้วย ในส่วนของหน้าจอแสดงผลเนี่ยทำให้ได้ feel ของเครื่องเล่นแบบยุคเก่านะครับที่เป็นแบบหลอดให้อารมณ์คลาสสิกมากๆครับ อันนี้ผมรู้สึกส่วนตัวไหมไม่รู้นะครับ แต่รู้สึกว่ามันคลาสสิกมากๆ และอีกหน้าหนึ่งจะเป็น FFT Monitor นะครับที่บอกข้อมูลการเชื่อมต่อของความดัง range ความถี่เสียงต่างๆ ได้แบบครบถ้วนมากๆ ใครดูข้อมูลตรงนี้เป็นก็ลองดูข้อมูลกันได้นะครับ มีย่านเสียงครบมากๆนะฮะ ในส่วนของฟังก์ชันหลักของตัว A70 Pro กันบ้างนะครับ ตัวนี้ setup ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ในส่วนที่ต่างกันละกันนะ ผมจะอธิบายนะครับ เพื่อประหยัดเวลานะฮะ ส่วนที่ต่างกันของตัว A70 Pro เนี่ยจะเป็นส่วนของหน้า Setup นะครับ คือการ Setup เนี่ยจะมีค่าที่เพิ่มเติมเข้ามา ส่วนแรกคือส่วนของ gain นะครับ เป็นค่าความดังของเสียงตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับ จะเป็น High Gain หรือ Low Gain ก็ได้ ต่อมาคือส่วนของ Output Mode นะครับ เลือกเป็นแบบ Headphone หรือว่า Preamp ก็ได้เลือกได้นะครับ ถือว่าอิสระมากๆ ต่อมาคือส่วนของ Headphone Output นะครับ เลือก Output Headphone ได้ และสุดท้ายคือ Pre Output นะครับ เลือก Output ของ Preamp ได้นะฮะ ตัววัสดุของทั้ง 2 ตัวจริงๆ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยข้อมูลคล้ายๆกันนะครับ วัสดุหลักของเขาจะเป็นอลูมิเนียมคุณภาพดีนะครับทุกคน ในการทดสอบเสียงนะครับเป็นยังไงบ้างเสียงที่เป็นจุดเด่นละกันนะครับผมสรุปให้เลยแบบชัดๆ เอาตามความจริงนะครับผมต้องบอกว่ามีความโดดเด่นทุกเสียงเลยครับผมไม่กล้าติเลยนะครับด้วยความที่เขาเป็น DAC และแอมคุณภาพ และขับเสียงแบบใหญ่สุดนะครับคือขนาดมันใหญ่มาก และทำงานออกมาได้แบบจัดเต็มนะครับคือจริงๆผมพยายามหาที่ติแล้วนะไม่ใช่ไม่ตินะครับสำหรับเรื่องเนื้อเสียงเอาจริงเนี่ยคือเนื้อเสียงมันทำมาดีมากๆครับคือเขาทำออกมาได้ดีแม้กระทั่งเสียงที่เป็นระบบไร้สายเลยนะครับอย่างระบบบลูทูธก็ตามก็ยังจัดเต็มได้ ถึงอาจจะมีเรื่องที่ตำหนิได้ก็อาจจะมีเรื่องของกำลังขับนะครับที่น้อยกว่าระบบสายก็ตามโดยรวมนะครับประทับใจมากๆ ถ้าทุกคนมีงบนะครับผมแนะนำให้มีติดบ้านไว้เลยสำหรับใครที่อยากเป็นนักฟังแบบหูเคลือบทองนะฮะราคาของทั้ง2ตัวเป็นยังไงบ้างครับ ราคาไม่มีความแตกต่างกันทั้ง2สีนะไม่มีความแตกต่างกันนะครับ ตัว DAC Amp อยู่ที่ 26,900 บาท และตัว Amp อยู่ที่ 18,900 บาทครับ อุปกรณ์ทั้ง 2 ตัวมี Input และ Output ที่หลากหลายมากๆนะครับและให้รายละเอียดเสียงและคุณภาพเสียงที่อยู่ในระดับ Dual Hi-Res เลยนะครับทุกคน ตอบสนองความถี่ได้ครบทุกย่านนะครับตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ถึง 40,000 เฮิรตซ์การออกแบบก็มีความโดดเด่นหรูหรามากๆ มีความทันสมัยมากๆ ใช้งานครบจบในตัวเดียวได้เลยทั้งตัว D70 Pro และ A70 Pro นะครับสำหรับใครที่สนใจตัวอุปกรณ์นะครับสามารถสั่งซื้อกันได้ผ่านเว็บไซต์ Holysai.com ได้เลย หรือใครอยากจะสแกน QR Code ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Line ของทาง Holysai ก็สามารถสแกนได้เลยบนหน้าจอตอนนี้นะครับ รายละเอียดและข้อมูลทุกอย่างอยู่ใต้คลิปหมดแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อกันได้ สุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe ให้ทาง Holysai ของเราด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ